ไมาเลยวะห้ักไได้ัได้ัอมือหนงพี่หลงหงเยยเฮยเหยีอเฮยเยเฮ้ยเยอยอยคอยไปมาับนนคอยู่ขวาบ้านั่งนี้นะห

เ็ด้ใช่ปะมเด็ดยวนียโดโดยโด่ัอย่าดยิโรผมยิงผมยิปืนจริงด้านล่างนะผมยองปืนผมยิมปืนแล้วมันมนะปันผมยิืนรังัอยพสิมไ้ไหมลังเขาไดมนโดนอย่าอย่าชิดอย่าชี้อย่าชี้เอ๊ยสวยปุไปเมื่อไหร่อะยิงไม่ยตรงนี้แหละไอสัตว์แล้วก็จ่ตัวกัน มันเก็บมันเก็บักกไมลมาคมสวยวิลีแต่ฝั่งนี้เป็นหินนะออมองไม่ทหเป็นยเลยนี่ทาลงทางลงทาลงจะทาลงแล้วคุไปเอาจุดแทนึ้นมามันมันตายมันตายมันึ้นานน

มันต้ายดีกว่ามันท้ายไปพัดอ่ะมันล่วงนะไปแล้วไอ้ม่มีคนย่อยโดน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 ลุกโดนลุกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วตายปะพี่สา